ไม่รู้หนูก็ไม่รู้อาจารย์ กำลังงงอยู่
ผสมพันธุ์กัน
รู้จักไอ้แหมเอ้ยจำไม่ได้อัดเสียง
แม่ไอ้เขาให้ให้คนละคนละหกต้น
ปลายปลายงวงอะค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้นี้เปลือกโน้นเปลือกโน้น
เนี่ย
เอ้า
รักซักไรลูก
โอ้ มากันใหญ่เลย อืมอืม
เก่งอ่ะ
อันนี้เนาะ
ครับ
โอ้โห
อืม ว้าว
อือหือ
สุดยอด ขายดูดิ
นี่ครับใช้นี้เลย
โอ้โห
อันอันนี้ที่ว่าพร้อมขายเหรอ
ใช่ครับอายุสี่สิบห้าวันครับ
พร้อมขาย
แล้วอย่างนี้กี่ตัวโลพี่
อ่าอยู่ที่ร้อยห้าสิบตัวโลเนี้ย
เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับไม่กัดกัด
ป่ะ ฮะ
ไม่กัดไม่กัดหรอก
เอาออกกันมาแล้วอะ
ครับ
ล้างด้วย
ครับ อ่า กล้วย
โอ้โหถ้าใครกินอันนี้นะ ได้กินเหมือนได้กินทุเรียนเลยนะเขาจะมีเนื้อหอมของกินทุเรียนเลยนะครับ
ก็ดูใน YouTube จุดเริ่มต้น เลี้ยงที่เจ็ดกะมัง ซื้อมา สองพันแปดร้อย บาท ครับเป็นชุดทดลอง อ่าเราลองมาเลี้ยงดูภายในสิบห้าวันเขาออกลูกได้เยอะมาก คือเยอะมากพอครบสิบห้าวันปุ๊บเราก็เอาลูกด้วงมานับดู แม่ด้วงอ่าห้าคู่ ห้าคู่ เรามานับดูได้สองร้อยเจ็ดสิบตัวต่อกะมัง ครับผมก็เลยมาคิดว่าตัวนี้เป็นอ่าเป็น เป็นพืชที่เป็นเศรษฐกิจอ่าได้สัตว์เศรษฐกิจได้ดีมาก เราก็เลยสั่งพ่อแม่พันธุ์มา ครั้งแรกก็คือสามร้อยคู่ ครับมันขยายตัวได้ไวมากเพราะว่าด้วง ถ้าเกิดเป็นคนภาคใต้ก็จะเป็นด้วงสาคู ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นด้วงสาคูเป็นด้วงมะพร้าวก็คือจะเรียกการติดปากมาตั้งแต่ดั้งเดิมครับแต่สัตว์พวกนี้จะไม่ทำลายต้นมะพร้าว ครับเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย น่าจะ ทำเงินได้ดีผมก็เลยสั่งพ่อแม่พันธุ์เพิ่มขึ้นมาอีก สองพัน คู่ ครับ
เลี้ยงมานานหรือยังคะ
แล้วก็ เลี้ยงมาก็สามเดือนครับสามเดือนเดือนหนึ่งเดือนแรกก็ได้ประมาณ หมื่นกว่าบาทเดือนที่สองก็สามหมื่นบาทเดือน อ่าเดือนเดือนที่สอง สองหมื่นบาท เดือนที่สามก็ห้าหมื่นบาท มันเป็นสิ่งที่น่าตอบรับด้วยโรคโควิดตอนนี้ ครับ ก็เลยคิดอยากเลี้ยงแล้วก็อยากจะให้ คนที่ตกงาน ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาเลี้ยงด้วงสาคู เลี้ยงด้วงสาคูก็ตอนนี้ก็คือมีการส่งออก มีการ ส่งไปจีน หลายๆประเทศที่เขาต้องการโปรตีนของด้วง ครับ โปรตีนของด้วงตัวนี้เราเอาไปตรวจสอบแล้วที่แลบ อ่ามันอยู่ที่ยี่สิบแปดโปรตีน คือเป็นด้วงสด ถ้าเป็นด้วงทอดจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดโปรตีน คือโปรตีนเขาได้ดีมาก คือ หลายๆประเทศที่ต้องการ ครับ ขายทั้งในประเทศ ขายได้ทั้ง ต่างประเทศ ขายได้ทั้งลูกบ้านและชาวบ้านทั่วๆไป ครับ